จะหักมาตรงนี้เอ้ยเขาไม่จ่ายว่ะเฮ้ยคนนี้เขาเล่นเป็นวายบิงเปล่าวาย เฮ้ยเขามีบิงเพราะฉะนั้นเราจะหลบบิงเฮ้ยมัน โอ เคมาเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งกดอัดคลิปเดี๋ยว อะไรวะ เร็วเกิน โอ้โหน้ำ ไปก่อน โอ้เอ้าลืมเปลี่ยน perk <laughs> ของเกมเมื่อกี้ โอ้โหดูดิน้ำน่าเกลียดมากอ่ะ โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยนกใช้นกสวย มันเร่งเฟดไป โอเคไม่ต้องใช้บอกแขนหรอกเงี้ย โอ้วนน่าเกลียดอ่ะเฮ้ยมีบิงเปล่าวะ น่านไงมันจะบิงจริงด้วยโอเคทันเฟดสวย เนี่ยนะเล่นตัว Rescuer นะ ต้องรอบคอบว่าเขาจะใช้บิงลงมาตีเบิ้ล แม่เรานี่มันฉลาดจริงๆเลยเปล่าเคยโดนทีดึงเข็ดเลย นะ <laughs> ว่าเก็บแดดไว้แบบดึงเพื่อนเสร็จแล้วก็แดดไปที่เครื่องงี้เหรอ ต้องดึงแบบไม่เสียแผล เฮ้ยลืมดูน้ำเอาเพื่อนตีเก้าอี้สวยเอ้ยหันตีเก้าอี้ เพื่อนเรากำลังไปจุดเครื่องเพื่อนอย่าเพิ่งล้มเพื่อน โอแดดวืดอีกเอ้าเพื่อนโอ้ อย่าเพิ่งล้มนะอีบขอร้อง โอ้ เพื่อนหัน teleport มาเพื่อนจุดแล้วเพื่อน ดีแล้วเพื่อน นายจะทำจริงๆเหรอเสียสองตัวโอเคผมเอาไทยมาแล้วนะไม่ลืมแต่นี่ไม่ลืมนี่เช็คได้เอาไทยทูเดอร์มานะครับนะตอนนี้แล้วก็มีเพื่อนได้ตีมาอีก3คน เอ้ยเฮ้ยโอเคสวยโดนไล่ พยายามอย่าให้เขาเห็นนะครับว่าเราเป็นตัวอะไรถ้าเป็นเมอร์เซนส่วนใหญ่เขาจะไม่ไล่นะตอนนั้นเขารู้แล้วแต่เขาคงไล่แหละนะ ตัวนี้มันตัวไหนตัวนี้มันไล่ตัวอะไรก็ได้ว้ายอุ้ยหัวกับแตก ตัวนี้มัน ไล่ตัวไหนก็ได้นะ รีบจ่ายก่อนที่จะไม่ได้จ่ายนะครับนะ เกือบแดดติดเมื่อกี้ เฮ้ยนึกว่ามันจะดักไม่ดักว่ะเฮ้ยคนนี้มันไม่ค่อยเหลี่ยมอ้าว ไปไหนวะน่ะ โอ้โซนเครื่องโอ้แย่ว่ะ โอเคเขาไปเอาหุ่น เอาไหม เอ้ยโอ้โหถอดรหัสดี ไม่เอาดีอูแย่ว่ะ นี่เขาตีล้วงไม้นะคนนี้นะไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะตอนนี้เสียไปซ้อนดึงเรียบร้อยเสียพกไทยนะครับนะ แวม ตอนนี้ช่างเครื่องกลเราไปเปิดกล่องอยู่นู่นเพราะฉะนั้นเราจะไปแอบจีบน้องเทซี่ละกันนะครับ น้องเทซี่จะมีแฟนหรือยังจ๊ะแล้วพี่ก็จะ <laughs> โอเคเราจะไปฮิวน้องเทซี่กันนะครับนะ เฮ้เทซี่มาไม่พี่ฮิวเถอะนะเอาแล้วมา teleport มาอะไรครับเอ้า เอาเดี๋ยว ว้ายเอาทำไมมันไล่เราอ่ะ เอาอีหยังวะโอ้ดีนะครับนี่เพื่อเป็นงานนะครับนะพับไม้ทิ้งไว้ให้นะแม่สมกับเป็นแรง กิฟเฟรนจริงๆนะเขาใช้ teleport ไปไม่มี blink อย่างแน่นอนนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นจะรีบข้ามหน้าต่างนี้แต่เราโดนไฟเผาจะมาจับนี่เราต้องหลบในที่สูงๆนะครับนะ อ้าวแล้วเพื่อนก็โดนไล่แทนขอโทษเพื่อน I'm so sorry ออกมาจากเครื่องแล้วผมก็ไปถอนนะอย่าไปล้มในห้องใต้ดินไม่ช่วยนะเว้ยนะฉันไม่ช่วยนายหรอกนะ <laughs> ก็บอกอยู่ว่าอย่าลงห้องใต้ดิน โอเคเขาบอกว่าเครื่องพร้อมแล้วนะหรือเปล่าวะโอเคเครื่องพร้อมสวยจัดๆเลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราจะแอบแซบลงไปแบบไม่หันไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวโอเค เฮ้ยอย่าเดินติดเลย โอ้ยอย่าโดนแผลเอ้ยขึ้นไปไปไหนก็ไปไปชิวชิวไปไป เฮ้ย ยังไม่ออกไปอีกออกไปออกไป โอ้โห แต่ฮันมี teleport นะเพื่อน นั่นนั่นนั่นไม่ออกไม่ออกเอ๊ะไม่ ได้ไม่ออกเอ็มออกไม่เอาฮันไม่มีนะฮันไม่มี ฮันไม่มีตาแดงนะครับโบยังก็ดีเลยแจ่มแมวโอ้ย เอ๊ะแม่ทำอะไรพี่ไม่ได้ ข้ามพี่ข้ามได้อยู่อีหนู mechanic ลุกได้ไหม mechanic ลุกไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับนะซาโยดาล่าแอมโอเค แล้วก็เกิดในจุดที่สุ่มเสี่ยงอีกแล้วนะครับตามเมื่อกี้เลยนั่นไงผมว่าแล้วเอาละนะ โอ้ฮันก็จะเป็นแมรี่นะครับนะแม่เขาจะยอมใจกระจกใส่เราหรือเปล่าเขาจะตีขับหน้าต่างสัตว์ด้วยแต่ผมก็บอกเลยผมจะไม่ยอมใจปอกจนกว่าเขาจะจ่ายกระจกใส่ผมนะ ตีฉันไม่ทันหรอกอีหนูเราจะเช็คเวลาบิงไปด้วยนะครับนะว่าโอเคตอนนี้บิงเขาเหลือ30วินาที นี่เขาก็จกแล้วก็จ่ายปอกแขนนะครับนะโหนะแม่ step pro player เขาต้องทำอย่างนี้เราจะกำลังจะลากไปหาเพื่อนเพราะฉะนั้นจะไม่ลากไปนะครับนะ โอเคไม้นี้เล่นไม่ได้เลยนะผมจะย้ายมาเล่นไม้นี้แทนนะ ทำไม้ไปก่อนหนึ่งที อาจจะปะเฮล อุ้ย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  โอ้โหโคตรผิวมีใครผิวเหมือนผมไหมไม่มีหรอกนะครับนะเขาจะจ่ายกระจกเพราะฉะนั้นเราจะหักมาตรงนี้เอ้ยเขาไม่จ่ายว่ะเฮ้ยคนนี้เขาเล่นเป็นวายบิงว่าวาย ก็มาดิครับมาดิมาดิมาเอาจับแม่แม่วายวายวาย ไอ้เขาไม่ยอมจ่ายกระจกว่าทุกคนคนนี้เขาเล่นเป็นคนนี้เขาเล่นเป็น ข้ามทันข้ามทันข้ามไปเลยข้ามไป จ่ายกระจกไหมจะยอมจ่ายกระจกไหมจ่ายแล้วก็จ่ายปอกหนีแบบหล่อเท่โอ้โห step อย่างนี้นะครับ pro player ทำได้เท่านั้นนะครับใครไม่ใช่ pro player ทำไม่ได้ เห็นไหมแล้วก็เป็นการที่ไม่ลากไปหาเครื่องเพื่อนด้วยโอ้โหจะมีใครเก่งไปกว่าผมไหมเนี่ยไม่มีตอนนี้ฮันเขาหัวร้อนสุดๆเลยนะครับ บิงไม่โดนกระจกก็ไม่ได้นะครับตอนนี้เซียก็หลบหลังต้นไม้อยู่นะครับต้นไม้เหรอ นะไม่ใช่ต้นไม้นะอะไรก็ไม่รู้นะเขาจะยัดไม้แน่นอนฉัน อุ้ยเขาไม่ยัดไม้วะ ก็หยกตามไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องฉีกไปที่อื่นนะโอเคขอบคุณมากๆนะครับนะที่ให้นกมาแล้วต้องกดขอบคุณเข้าไปหนึ่งทีนะนกมันจะอยู่ประมาณ15วินาทีเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมคำนวณไว้แล้วเนี่ยมันทันแน่นอนนะครับในการที่จะไปที่ไม้ตรงนั้นนะมันไม่ทันวะ โอ้ ตาย ที่จริงผมอยากบอกเพื่อนนะ ส่วนวาร์ปไม่ทันนะครับผมลองแล้วเพราะฉะนั้นต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อกันกระจกจากเขานะแต่ถ้าแมรี่เขาเก่งจริงเขาจะเสกกระจกตรงนี้แล้วยังไงก็ตีเราโดนอย่างแน่ๆนะครับนะ ไม่หัวแตกไปอีหนู <laughs> โอ้ จุดเลยเพื่อนจุดเลยจุดเลยเขาเสียกระจกแล้วสวย นะโอ้ โอ้ เมื่อเราจะวนตรงนี้ไม่ให้มันไปใกล้ประตูนะครับนะโอเคเขาดักนะเราต้อง มองดีๆนะครับว่าเขาดักเราหรือเปล่านะตอนนี้เขามีบิงเพราะฉะนั้นเราจะหลบบิงเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีคนบิงว้าว โอเคประตูเปิดแล้วนะครับนะผมว่าผมออกทัน ออกทันยังไงก็ออกทันเขาจ่ายกระจกไปแล้วเขาจ่ายบิงไปแล้วสลับ skill ยังไงก็ teleport มาให้ทันนะออกซีแบบชิวๆนะครับในเกมนี้นะโอ meta จริงๆนะ สวย มา จุกเองออกเองนักเลงพอนะครับนะ